ก้าวไกลจะเจอมรสุมหนักหน่วงที่สุดมากกว่าคนอื่น
ครับ
พรรคอื่นอาจจะตามสอยสส
อืม
ครับ
แต่กรณีของก้าวไกลจะมรสุมจะไปตกที่คุณพิธาครับ
ครับเพราะว่าจะมีการเรียกร้องนะฮะหนึ่งเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
ใช่
จำได้ไหมเรื่องแก้มหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
เรื่องของการไม่เกยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
อ่า
เรื่องของการไปจัดการนายทุนผูกขาด
อ่า
อืม
อันนั้นในทางการกลไกการเมือง
เรื่องของการแก้หรือว่าไปจัดการคนก่อรัฐประหาร
เออ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไอ้นั้นไอ้นั้นก็ทวงการบ้านแต่สิ่งหนึ่งคือก็ต้องแก้เรื่องหุ้นก่อน
ทวงการบ้าน แต่กรณีที่หนักหน่วงที่สุดที่คุณพิธาจะเจอมรสุมแรกว่าด้วยเรื่องตัวเองอ่ะ
อ๋อ ครับ
คือ
ครับ
รุ่นสื่อ
หุ้นครับ คุณพิธาไม่ได้ทำผิดแต่คุณพิธาทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม
แปลว่าอะไร
กฎหมายเขาห้ามบอกว่าผู้สมัครสสต้องมีคุณสมบัติตามนี้
คือ แล้วสิ่งที่คุณพิธาอธิบายว่าเป็นกองมรดกใช้ได้ไหม
กองมรดกมันต้องเป็นกองมรดกพิธาเพื่อกองมรดก
ครับ ก็
แต่กรณีนี้เป็นชื่อพิธาตั้งแต่ปีห้าสอง
คือ อธิบายให้ชัดเจน
อ่า
ถ้าชื่อกองมรดกเนี่ยอาจจะเป็นชื่อคุณพ่ออยู่
ถูก
และโดยบริหารโดยกองมรดกที่คุณพิธาเป็นผู้จัดการ
อืม
ครับ
แต่การโอนหุ้น
ครับ อืม
ไอทีวีเนี่ยฮะ
อืม
มาเป็นชื่อของคุณพิธาแปลว่าเป็น asset ของใครสมบัติของใคร
คุณพิธาครับคุณพิธาสามารถบอกได้เป็นกองมรดกถ้าติ่งท้ายว่าพิธาริมเจริญรัตน์
อ่า
ครับ
กองมรดกครับ
อ่า
อ่า
แต่กรณีนี้ไม่มีครับ
แต่ว่า ไม่ใช่เลยนะ
แล้วถือ
พิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยนะ สี่หมื่นสองพัน
นี่
หุ้น
พี่ช้างดูนะถือหุ้นมาตั้งแต่ตอนไหน
ครับ
โน่นปีหกปีห้าสองครับ
อ่า
ต่อมามาถือหุ้นนี้สุดท้ายคือปีหกหกครับ
บริษัทเขา
จำนวนเท่าเดิม
ไอทีวีมันเจ๊งไปแล้วเขาเลิกกิจการแล้วหรือเปล่า
จำนวนเท่าเดิม สี่หมื่นสองพัน
เขาเลิกกิจการไปแล้วหรือเปล่า
ผลการประชุมของบริษัท ไอ ที วีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ อืม
มีผู้ถือหุ้นท่านหนึ่ง
ครับ
ซักถามประธาน
อ่านี่ชื่อภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นที่เข้าประชุมด้วยตัวเอง
ในที่ประชุม เออ
อืม
ถามว่าบริษัทต่อ ไอทีวีมีการดำเนินการต่อเนื่องหรือไม่
ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินการกิจการอยู่ตาม
นี่คำตอบของบริษัทนะ
เขาถามว่าอย่างนี้
วัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบ
เขาถามว่าอย่างนี้เขาถามว่าอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยไอทีวีเนี่ย
ครับ
ยังทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสื่อหรือไม่
ครับ
ประธานตอบว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
อืม
และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติครับ
ครับ
ไอทีวีเนี่ย แสดงเจตนารมณ์ไม่ยอมรับคำสั่งของสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีและฟ้องศาล ปรากฏว่าไอทีวีชนะศาลมาสองศาลครับ
ครับ
สองศาลแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณพิธาเนี่ย
คุณ
อาจจะชนะศึก
ครับ
ใช่
แต่แพ้สงครามได้นะ
แต่คุณพิธาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้บอก
นี่
ครับ
ชัดเจนไปสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าเรื่องหุ้นไอทีวีไม่ได้กังวล
อ่า
ครับ
ครับ
มีแนวทางมีฝ่ายกฎหมายพร้อมชี้แจงอยู่แล้ว
อืม
อ่าประเด็นมันมีอยู่สองประเด็นครับ
นะครับ ครับ
หนึ่งคุณคุณสมบัติความเป็นสสในปัจจุบันเนี่ยถ้าถือหุ้นสื่อเป็นแบบนี้และหลักฐานเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะขัดกฎหมายหรือไม่
ครับ
ถ้ากฎหมายบอกว่าขัดคุณสมบัติคราวนี้จะลากคุณพิธาไปตั้งแต่สมัยหน้าสมัยที่แล้วสมัยที่แล้วลงเลือกตั้งก็ถือหุ้นอยู่ครับ
แปลว่าขาดตั้งแต่แรก
ขาดตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสองเลย
โอ้
เออ
มันจะเป็นมรสุมแล้วก็เป็น
เอานะ
กินหางคุณพิธาทันที
เอานะต้องเดี๋ยวว่าไปขยายกันต่อ
เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ฝ่ายกฎหมายของก้าวไกลและคุณพิธาไปชี้แจง
อ่า
แต่ว่า
ก็ว่าไปขั้นแรก
ใช่
ฝ่าย
นี้เนี่ย
ฝ่ายกฎหมายก้าวไกลซึ่งฝ่ายกฎหมายอนาคตใหม่พลาดมาตลอดนะ
ตอนนี้คือดูผลคะแนนให้ชนะก่อนแล้วค่อยว่ากัน